แปลกมากเลยนะครับ เวลามีคนมาปรึกษาเนี่ย เจอแต่คนบอกว่าอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากเปลี่ยนแปลงฐานะความเป็นอยู่ของตัวเอง อยากเลี้ยงดูพ่อแม่ได้ อยากมีบ้านหลังใหญ่ อยากมีรถคันงาม อยากนู่นอยากนี่เต็มไปหมดเลยนะครับ แต่เวลาโค้ชบีถามกลับไปนะครับว่า แล้วไอ้สิ่งที่คุณอยากมากมายเต็มไปหมดเนี่ย คุณทำอะไรเพื่อแลกกับมันมาบ้าง เชื่อไหมครับว่า แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอบไม่ได้ครับผม ก็แค่ทำงานในชีวิตประจำวันทำงานที่เป็นอยู่แล้วเขาก็ดูถูกงานที่เขาทำครับ แล้วก็บอกว่างานที่เขาทำเนี่ยมันไม่ดีเลย มันนู่นนี่มันนี่มันนั่นไม่ได้ แต่ประเด็นก็คือว่าเขาก็รู้ทั้งรู้ว่างานที่เขาทำอยู่เนี่ยมันไม่ดี เขาอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่เขาไม่เลือกที่จะลงมือทำสิ่งใหม่ๆครับ อยากต่างๆมากมายเลยนะครับ แต่กลับลงมือทำเนี่ยเล็กน้อยมากเลยครับ เมื่อเปรียบเทียบกับความอยาก นี่แหละครับ เป็นจุดสำคัญเลยนะครับ ที่โค้ชบีเห็นคนมาเยอะมากแล้วครับ อยากได้นู่น อยากได้นี่ แต่พอถึงตอนที่จะต้องลงมือทำ จะต้องเสียสละเวลาในชีวิตประจำวัน จะต้องแลกอะไรบางอย่าง เพื่อให้ได้มาซึ่งความฝันของเขา กลับมีคนน้อยคนมากๆครับ ที่ยอมแลก จึงไม่น่าแปลกครับว่าทำไมในสังคมไทยมีแต่คนอยากนู่นอยากนี่เต็มไปหมด แต่น้อยคนที่จะประสบความสำเร็จเพราะน้อยคนครับที่จะยอมแลก ยอมเจ็บปวด ยอมเหนื่อย ยอมนอนน้อย ยอมอดนอน ยอมไม่ต้องอยู่กับลูก เพื่อแลกเป้าหมายความฝันที่เขามีครับ โค้ชบีอยากจะฝากเอาไว้อย่างนี้นะครับว่าถ้าคุณอยากได้สิ่งต่างๆมากมายเลยนะครับ ง่ายๆนิดเดียวครับ แค่คุณทำให้มากเท่าๆกับสิ่งที่คุณอยากได้ และสิ่งทั้งหมดที่คุณอยากได้มา คุณจะได้มันครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์